เอาไปนู่นไปนู่นไปนู่นไป ว่ามาทำอะไรวันนี้
มาหาของกิน
โน่นตะเนา เฮ้ย ฮะ โอ้ยอีชิวะทุพองโอ้ตลอดตี
แล้วด้วย
อาหาที่นั่งนี้ก่อนหาที่นั่งนี้ก่อนเดี๋ยวบอกให้
อ้าวครูเผาอะไรอ่ะ
เผาขยะ
มันนานแล้วเหรอ
คุณมาตอนเที่ยงไง หาที่นั่งเอาเก้าอี้แหละ
จริง ที่เดิมไอเดิน
นั่งตรงนี้เดี๋ยวจะสอน
หว่า
นี่ที่ครูนั่งอยู่ตรงนี้
มีคนนั่งตั้งนาน
ก็เอาเก้าอี้แหละปัดมาละ
ทำไมคนได้นั่งใกล้ครูถึง
เราขยับไปตรงนู้น
อ้าวโอนมานั่งอะไร อุ้ยมีถาดด้วย มันจะทะลุลง
มันจะทรุดลง
อะไร
อ่ะวันนี้
หอมอ่ะหอมอะไรอ่ะ
ฮะ
น้ำมันเขาได้กินแต่ขยะ
นู่นนะ
อย่าเล่น
เอา
ค่าในสองขยะหอม
ของเรา นี่ดูเห็นไหม เธอต้องไปเลือก บานชื่นที่เธอชอบ สองต้นให้ได้อย่างนี้ที่เขาปลูกไว้เนี่ยดู ชอบสีไหน ก็ครูจะได้เอา ไปปลูกโรงเรียนเพราะมันจะเป็นชื่อของเธอ
มาครูสองจะได้หนู
สองหน้าหนูเอง หน้าหนูสวยไงได้ดูสวยเขา ทรงผมเขาเห็นไหม <laughs> เดี๋ยว
ว้า โอ้ย
ดูนะเดี๋ยวครูจะไปถ่ายรูปไว้เพราะ พันธุ์เนี่ยเดี๋ยวมันแก่เดี๋ยวครูจะเอาไปให้เธอเพาะที่โรงเรียน
ก็มันยาว
กับ ครูจะโรยไว้ใต้ต้นนั่นแหละ ต้นไหนครูจะโรยไว้ เพื่อ อยากได้พันธุ์นี้ไปปลูกก็เลือก เพราะมันมีสีเธอจะเห็นว่ามันของครูเนี่ย รุ่นนี้สีจะเยอะกว่าที่โรงเรียนที่เราปลูกปีที่แล้วอีก เธอดูว่ามันจะมีกี่สีนะ อ้าวเดี๋ยวให้ไปดูก่อนเดี๋ยวครูจะไปถ่ายนะไปเดี๋ยวไปเดินดูก่อนเลือกไว้อย่าให้มันเหมือนกันมีที่อย่าให้มันเหมือนกัน แล้ว ก็ตั้งชื่อเลย ตั้งชื่อเลยต้องมีชื่อเธอ สีบอกสีก่อน สีถ้ามันสีมันก็จะ สีแดงเข้มหรือสีอ่อนสีอะไรปั๊บแล้วแต่มันมีอีกนะเพราะมันต้องเพิ่มก่อนแล้วค่อยมาเป็น
โอรส มีสีโอรส
สีส้มอ่อนกิ่งแก้ว <laughs> สีอะไรพิงพิงพิง
พีชพิง
<laughs>
เออได้นะพิง
หรือจะเอาเป็นภาษาอังกฤษ red
เอ้ยครูคิดมาหนูเลย
blue มีไม่มีหรอกน้ำเงิน
ครูเห็นแล้วดอกโคตรสวย
เอา ไป เลือกได้ก่อนเดี๋ยวครูจะไปหาเองว่าเธอจะเลือกอะไร
มีสีโอรสไหม
เดินดูก่อนให้มันรอบที่ครูปลูกไว้
ทุกคนเดินไปไหนหนอ
เดินหาดูรอบอ่ะมัน